บ้านไม้เอก สวัสดีค่ะ บ้านสวยรวยทรัพย์ต้องบ้านไม้เอก วันนี้เราจะพามาชมความคืบหน้าของบ้านขนาด หกคูณเจ็ด เมตร สองห้องนอน หนึ่งห้องโถง ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ระเบียงหน้าบ้านขนาด สามคูณสอง เมตร ฝ้าระเบียงเป็นฝ้าแบบเรียบค่ะ ประตูหน้าบ้านเป็นประตูกระจกบานเลื่อนคู่ ห้องโถงขนาด สามคูณห้า เมตร ฝ้าเพดานเป็นฝ้าเรียบค่ะ ห้องนอนขนาด สามคูณสามจุดห้า เมตร ฝ้าเพดานเป็นฝ้าเรียบทั้งสองห้องนอนค่ะ ทางร้านจะเดินสายไฟเอาไว้ให้ตามตำแหน่งต่างๆของห้อง บ้านหลังนี้ใช้กระเบื้องลอนคู่ของ เอส ซี จี รุ่นไฮบริด สีหมากสุกค่ะ ไม้ที่ใช้ในการสร้างเป็นไม้เนื้อแข็งเก่ารวมทั้งหมด ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ หน้าร้านตั้งอยู่ติดถนน สามสี่เจ็ด ปทุมธานีบางปะหัน ตำบลบางปะแดง อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ทุกวันเลยค่ะ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หรือจะทักแชทแฟนเพจมาก็ได้นะคะ